สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นักเรียนก็จะได้พักผ่อน แต่ก็ควรจะทบทวนบทเรียนที่เรียนไปห้าวันว่ามีอะไรบ้าง ช่วงนี้การเรียนชดเชยวันอาทิตย์ก็ไม่ได้มีไม่ได้ให้งานให้ให้ศึกษาให้เรียนรู้ให้ทบทวนสิ่งที่เราเรียนไปแล้วห้าวัน ตอนนี้จัดตารางใหม่ในแต่ละวันก็จะเรียนไม่มาก และก็ให้เวลาทำถึงสองชั่วโมง แต่ก็ยังมีหลายคนไม่ใส่ใจไม่สนใจ ไปเล่นเกมแล้วก็ส่งงานที่หลัง เพราะฉะนั้นใครส่งงานที่หลัง ส่งเลขครูที่หลัง ครูให้ศูนย์คะแนนนะครับ เมื่อให้ศูนย์คะแนนปั๊บ เปิดเรียนมา ถ้ามีการสอบหรือไม่มีการสอบเพราะเราจะหยุดต่ออีกหรือเปล่าไม่รู้ นักเรียนอาจจะได้เกรดศูนย์หรือเกรดหนึ่ง ก็ตามใจ ใครไม่สนใจไม่ตั้งใจ ไม่สงสารพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ตามใจ ใครที่ตั้งใจแล้วครูก็ขอให้โชคดี ให้เรียนต่อที่ไหนก็ได้นะครับ อ้าววันนี้เป็นวันศุกร์ก็จะเรียนคณิตศาสตร์เรียนเลขในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมก็เริ่มเลยนะครับการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม อันนี้ครูก็อธิบายตามหนังสือหน้า หกสิบเจ็ด รูปหลายเหลี่ยมหมายถึงว่าอย่างอย่างนี้ห้าเหลี่ยม อันนี้หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม วิธีการง่ายๆ อย่างเมื่อวานนี้ เราเรียนโดยการแบ่งรูปสี่เหลี่ยม ออกเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป ครูก็เฉลยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้มากกว่าสี่เหลี่ยมก็เป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ใช้หลักการง่ายๆ คือการแบ่งให้เป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้ห้าเหลี่ยม ถ้าเราขีดเส้นทแยงมุมหนึ่งเส้น ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม เราก็หาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม แล้วก็จับมารวมกันเป็นพื้นที่ห้าเหลี่ยม แต่ถ้าเราไม่แบ่งเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เราอาจจะแบ่งจากจุดใดจุดหนึ่ง ลากมาอีก มา มาเลยเส้นที่จุดตรงข้ามก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมสามรูปก็ได้สามรูปก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมทีละรูป และก็นำมาบวกกันก็เป็นพื้นที่ห้าเหลี่ยมนะครับอ้าวหกเหลี่ยม อันนี้รูปหกเหลี่ยม ถ้าเราแบ่งนะถ้าเราแบ่งเส้นทแยงมุมเส้นนี้ ก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสองรูปทำไมเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็ด้านนี้กับด้านนี้ขนานกันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นักเรียนก็หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูสองรูปแล้วก็นำมาบวกกัน อ้าวถ้าแบ่งเป็นสามเหลี่ยมเลยได้ไหมได้แบ่งเป็นสามเหลี่ยมทุกรูปเท่ากันหมดเลยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าหกรูป ก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมทีละรูปทีละรูป นะครับจริงๆหาครั้งเดียวก็พอละ เพราะมันเท่ากันแล้วเรียนก็เอาหกไปคูณนะครับหรือ อันนี้ก็แปลกหน่อยเขาแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมทุกด้านเท่ากันเลยสังเกตนะเท่ากันด้านนี้เท่ากันนะ ด้านนี้ก็เท่ากันด้านนี้ก็เท่ากันด้านนี้เท่ากันก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สามรูปก็หา สูตรพื้นที่ขนมเปียกปูนแล้วก็เอาสามคูณก็เป็นพื้นที่หกเหลี่ยม นะครับ อ่านักเรียนมาดูต่อไป เขาแบ่งอย่างนี้ก็ได้เขาแบ่งเป็น เส้นทแยงมุมหนึ่งเส้นก็อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านเท่าอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ก็จับสามรูปมาบวกกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะทำแบบไหนที่ง่ายสุดแต่มีทำได้หลายวิธี อันนี้ก็เลยแปลกใหญ่เลยเขาลากเส้นทแยงมุมเส้นนี้กับเส้นนี้มันก็กลายเป็นว่าตรงกลางเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีพื้นที่มีสูตรว่าไงก็กว้างคูณยาวไงครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากัน หาได้เท่าไหร่เอาสองไปคูณแล้วก็บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เป็นพื้นที่หกเหลี่ยมนะครับ อ้าวอันนี้แบ่งจากจุดใดจุดหนึ่งนะครับลากไปก็เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่รูปสี่รูปใช่ไหมหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูป เดี๋ยวก็จับมาบวกกันก็เป็นพื้นที่หกเหลี่ยม นักเรียนจะเห็นว่ามันมีวิธีการหาได้หลายวิธีขึ้นอยู่กับนักเรียนจะเรียนรู้เขาจึงบอกว่าการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม อาจแบ่งรูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม แล้วก็หาพื้นที่ของแต่ละรูปแล้วก็นำมารวมกัน นะครับอ้าวลองมาดูตัวอย่างนักเรียนดูตัวอย่าง นักเรียนดูตัวอย่างรูปนี้ให้หาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม หลายเหลี่ยมกี่เหลี่ยมก็ลองนับดูก็ได้หนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเหลี่ยม สังเกตเขาแบ่งเวลาเขาก็แบ่งเส้นทแยงมุมเส้นนี้นะแบ่งเป็น จริงๆเขาแบ่งให้ดูถ้านักเรียนมองดูมันจะเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยนะ ต่อกันสามลูกเขาแบ่งให้ดูหนึ่งลูก เขาขีดเส้นเขาแบ่งตรงกลางนี้ขอโทษแบ่งตรงกลางนักเรียนนะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู และอันเนี้ย สองจุดหก อันนี้ตั้งฉากแสดงว่าอันนี้เป็นส่วนสูง และและนักเรียนดูนะครับเขาบอกว่าด้านนี้สามเซนติเมตร มีสัญลักษณ์สามเซนติเมตรอันนี้ก็สามเซนแสดงว่า รูป กี่เหลี่ยมเมื่อกี้สิบสองเหลี่ยมใช่ไหมครับ เออนับอีกทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองเหลี่ยมเนี่ยแต่ละด้านก็ยาวเท่ากันหมดเลย เท่ากันหมดเลยก็คือเท่ากันด้านละสามเซนติเมตรทีนี้นักเรียนมาดูเส้นทแยงมุมเส้นนี้ มันก็คือฐานของสี่เหลี่ยมคางหมู อันนี้สามเซนแค่นี้สามเซน แสดงว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ครับหกเซนติเมตรใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็รู้แล้วว่าสี่เหลี่ยมคางหมูรูปนี้มีความสูง สองจุดหก มีฐานยาว ฐานตัวนี้ก็คือ ด้านคู่ขนานนั่นเองใช่ไหมฐานนี้คือด้านคู่ขนานเส้นนี้ยาวหกเส้นนี้ยาวสาม เราก็มา หาพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูมีสูตรว่าไงนี่ไงผู้เขียนสั้นๆ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับเศษหนึ่งสองคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน นักเรียนมาดูเขาทำให้ดู ก็แสดงว่า รูปหลายเหลี่ยมหรือสิบสองเหลี่ยมเนี่ยแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูอันนี้นักเรียนดูนะครับหกเหลี่ยมอันนี้ก็แบ่งเป็นคางหมูสองลูกแสดงว่าถ้าเราแบ่งเหมือนกันหมดเลยมันก็จะเป็นคางหมูทั้งหมด หกลูกใช่ไหมครับอันนี้แบ่งเป็นคางหมูอ่ะนักเรียนดูนะ เนี่ยเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็เป็นคางหมูหนึ่งรูปสอง สาม สี่ ห้า หกเขาได้บอกว่า เมื่อแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูหกรูปแต่ละรูปมีความสูง สองจุดหก ตามนี้นะ และมีด้านคู่ขนานกันยาวเท่าไหร่ข้างบนนี้คือสามทุกด้านเท่ากันสามอันนี้คือสามบวกสามเป็นหก เป็นสามและหกเพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสูงความสูงหรือผู้เขียนสั้นๆว่าใช้คำว่าคูณสูงก็ได้คูณด้วยความยาวผลบวกของความยาวด้านคู่ขนานครูเขียนสั้นๆว่าผลบวกของด้านคู่ขนาน ก็ได้เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูหนึ่งรูปก็จะมีพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยสูงคือ สองจุดหก ด้านคู่ขนานคือสามกับหกก็กลายเป็นเก้า นะครับทีนี้มาเรียนดูทำไงต่อไป อันนี้เขาเปลี่ยน สองจุดหก ให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือ ยี่สิบหกส่วนสิบ แล้วก็สามบวกหกเป็นเก้าก็ได้ แล้วเขาก็ จับคูณกันทั้งหมดเลย นะครับ จริงๆก็คือเอาเขาเอาสองตัดกับยี่สิบหกก่อนนักเรียนเขาสองตัด สอง หนึ่ง สองนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก เอาเก้าคูณสาม ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสอง เก้า หนึ่ง เก้าเป็นสิบเอ็ด ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนสิบ แต่จริงๆนักเรียนไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นักเรียนสามารถตัดตรงนี้นักเรียนทำอย่างนี้เลยได้เลยนะนักเรียนทำนี้ก็ได้นักเรียนทำอย่างนี้ได้เลยว่า ดูนะอันนี้ก็คือ เศษหนึ่งส่วนสอง คูณ สองจุดหก สามบวกหกเป็นเก้าคูณด้วยเก้า นักเรียนเอาแม่สองตัดได้เลยสองหนึ่งสองนะครับดูตามนะครับ สองหนึ่งสองนะครับใส่จุดตรงกันครับ สอง สาม หก แล้วเอาเก้าคูณเลยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง เก้า หนึ่ง เก้าทดอีกสองเป็นสิบเอ็ด ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็เป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด เห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็ได้อ่ะ หนึ่งรูปมีพื้นที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด แต่รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้พื้นที่ดังนั้นเขียนว่ารูปหลายเหลี่ยมอันนี้นะพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้นะมันคือคางหมูสิบสองรูปก็เอาขอโทษมันคือคางหมูหกรูปใช่ไหมครับก็เอาหกคูณกับ สิบเอ็ดจุดสอง ก็ตอบ เจ็ดสิบจุดสอง ตารางเซนติเมตรเข้าใจนะครับ อ่าตามนี้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัด ที่ลองทำนะครับ ให้หาพื้นที่หลายเหลี่ยมโอ้โหคุณไม่นับนะว่ากี่เหลี่ยม แต่เขาได้แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะ นี่เขาบอกว่ารูปสิบสองเหลี่ยมเขาบอกข้างล่างว่าสิบสองเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าทุกด้านเท่ากันหมดเลย มุมเท่ากันด้วย ส่วนของเส้นตรงแต่เส้นยาวหนึ่งเมตรเนี่ยทุกทุกอันยาวหนึ่งเมตรหมดเลยหนึ่งเมตรหมดเลย และรูปสามเหลี่ยมทุกรูปสูง ศูนย์จุดแปดหก เมตรเนี่ยสามเหลี่ยมอันนี้นะครับสามเหลี่ยมเอาทุกอันนี้นี่คุณลากให้ดูอันก็ได้นี่ สามเหลี่ยมทุกอันนี้ครับ อันนี้คือนี่ความสูงอันนี้ความสูงอันนี้คือเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหก เมตรเนี่ย ศูนย์จุดแปดหก เมตรอ่า แล้วนี่จะทำยังไง นักเรียนก็ต้องนับดูว่ามีอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีกี่รูปนับไปหนึ่งรูปสอง สาม สี่ ห้า หก นักเรียนก็ต้องหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรว่าไงนักเรียนนี่ไง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสูตรว่า ด้านคูณด้านพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้าน นักเรียนก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้เท่าไหร่แล้วก็เอาหกไปคูณถูกไหมครับก็เก็บไว้ ต่อไปมานับดูสามเหลี่ยมกี่รูปมีหนึ่งรูปสอง หนึ่งรูปนะครับนับเป็นหนึ่งรูปสองรูปสามรูปสี่รูปห้ารูปหกรูปเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองรูป พื้นที่สามเหลี่ยมมีสูตรว่าไงพื้นที่สามเหลี่ยมมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน จากรูปนี้ความสูงก็เป็น ศูนย์จุดแปดหก ฐานคือด้านนี้ทุกด้านยาวทั้งหมดคือหนึ่งเมตรนักเรียนก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่งรูปแล้วทั้งหมด มีกี่รูปสิบสองก็เอาสิบสองไปคูณได้เท่าไหร่ก็ไปบวกกับจัตุรัสหกรูปก็จะเป็นพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนะครับลองไปทำดู ถัดไปดูข้อถัดไป รูปสีม่วงกี่เหลี่ยม ดูกี่เหลี่ยม ดูกี่เหลี่ยม นับเองนะครับ เอ เอฟ เอ เอฟ คือไหนนี่ เอ เอฟ นะครับ ยาว สามจุดสอง เอ เอฟ ไหน เอ เอ เอฟ เอ เอฟ อยู่ไหนครับ เอ เอฟ นี่ เอ เอฟ คือเส้นนี้ เอ เอฟ คือนี่ยาว สามจุดสอง และอันนี้เท่ากันหมด แสดงว่าอันนี้ สามจุดสอง ก็ สามจุดสอง ด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่า จี เค หกจุดหนึ่ง จี เค อันนี้ หกจุดหนึ่ง แสดงว่าเส้นนี้ สามจุดสอง เส้นนี้ หกจุดหนึ่ง เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมอะไรนักเรียนรู้ไหมครับ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนี่หัวว่าวเท่ากัน หางว่าวเท่ากัน เราก็ต้องหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวรูปนี้ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวมีสูตรว่าไงจำได้ไหมครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเท่ากับเศษหนึ่งสองคูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุม นักเรียนก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้ก็เอาเก็บไว้ ต่อไปมาดูอันนี้ครับ อันนี้โอ้ดูอันนี้ นักเรียนดูนะครับ ชื่อว่า เค ดี อี เอฟ ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้เท่ากันหมดทุกด้านเลย คืออะไรครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจำได้ไหมครับ อ้าว แล้วอันนี้อ่ะ อันเนี้ยสามขีด สามขีดมันเท่ากับ เท่ากับสามขีดตรงนี้เห็นไหมครับ แสดงว่าอันนี้สาม อันนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ด้วย สาม นักเรียนวาดรูปด้วยยังดีนะ อ้าว อันนี้สี่ อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรด้วยครับ สี่ อ้าว เส้นนี้ตั้งฉากเส้นนี้ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันนี้ใช้สูตรว่าไงครับ ต้องใช้สูตรว่าสูงคูณฐาน นักเรียนจำได้ไหมครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สูงคูณฐาน สูงคูณฐานนะ นักเรียนก็ไปหาพื้นที่อันนี้ อ้าวได้อีกแล้ว สุดท้ายอันนี้ใหญ่ๆคือพื้นที่อะไรนักเรียน มุมฉาก มุมฉาก ก็คือพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ด้านนี้หก ด้านนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อ่า อันนี้สี่ เห็นไหมสี่ ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ สี่ ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่ สี่ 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 เส้นนี้ก็เป็นแปด ด้านขนานกันแปด มีความสูงคือสาม พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูมีสูตรว่าไง พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู นี่ เศษหนึ่งส่วนสอง พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู เท่ากับเศษหนึ่งสอง คูณสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน นักเรียนก็ได้พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าว พื้นที่สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แล้วก็จับมารวมกัน ข้อนี้ถ้าทำจริงก็ประมาณหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนดูจากที่ครูอธิบายไปอย่างละเอียด ครูอธิบายแบบฝึกหัดที่เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็ลองไปทำมาสามข้อ แล้วก็มาส่งตั้งใจนะครับ นะครับ สวัสดีวันศุกร์นักเรียนทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ